ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 15 เดือน 8 สิงหาคมนะครับ 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์ศูนย์รังสีกับดาวอาทิตย์โคโนสเท่ากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า ติดต่อกับบุคคลชั้นนำ ผู้อำนวยการ หรือกับเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้อำนวยการธุรกิจ ผู้จัดการ ผู้แทนของรัฐบาล สถานทูต บิดา บุรุษเจ้าบ้าน เป็นผู้บังคับบัญชา ความสามารถทางร่างกาย เสรีภาพ อำนาจรัฐ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดนะครับ เรื่องงานเรื่อง โชคดีที่ดี 70% นะครับ ทุกราศีเลยครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีกันย์ที่ 10 องศาราศีกันย์ 38 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็คือ ก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% นะครับ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือ ดาวอาทิตย์โคโนสกับจุดเจ้าตาอาทิตย์ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือจุดกึ่งกลางภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ย จุด midpoint กึ่งกลางนี้ได้รับอิทธิพลของ ราศีสิงห์ อันนี้ก็จะบอกว่า คราวนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายส่วนเสริม ซึ่งบางคนอาจจะฟังแล้ว ก็อาจจะข้ามไปหรือว่าฟังซ้ำอีกทีก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะไม่เข้าใจ ว่าดวงยูเรเนียนมันยังไงนะครับ คราวนี้เนี่ยไอสิ่งที่ผมพูดตะกี้วันที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย ในแต่ละ คนแต่ละราศีเช่นคุณคนราศีมกร คนราศี เมษราศีกุมราศีกันราศีตุลนะราศีธนู แต่ละคนเนี่ยเอาราศีมา100คนนะ แล้วแบ่งเป็น4ข้อกขคง แต่ละข้อเนี่ยมีชาวราศีนั้นๆอยู่25คน ข้อกอไก่ก็คือ25คนเนี่ย ข้อแรกเนี่ยไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจะโดนกับตัวเขาค่อนข้างเยอะ ประมาณ 60 70 80% ได้ ส่วนข้อขอไข่ข้อ2เนี่ย อีก25คนเนี่ยก็คืออาจจะโดนแค่ 40-50% ส่วนข้อคอควายอีก25คนเนี่ยอาจจะโดนสิ่งที่ผมพูดเนี่ย 10% 20% ส่วนข้ององูเนี่ยอีก25คนสุดท้ายเนี่ยมันไม่โดนเลย ที่มันไม่โดนเลยแล้วก็ที่มันโดนจังเพราะอะไร ก็เพราะไอ้จุดเจ้าชะตา5ตัวนี่แหละ เนี่ยจุดเจ้าชะตา จุดเจ้าตา5ตัวมันคืออะไร มันคือวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดแล้วก็ตำแหน่งที่เราเกิดบนโลกใบนี้ แล้วก็ จุดที่คุณอยู่ณปัจจุบันบนโลกใบนี้นะ ก็คือว่า ในดวงยูเรเนียนเนี่ย ที่ต้นกำเนิดเนี่ย มาจากประเทศเยอรมันโดยอันเฟรดวิตเตอร์คนนี้ที่สถาบันฮัมบวกที่เยอรมันเนี่ย นะ คืออันเฟรดวิตเตอร์เนี่ย เขาเนี่ยจะเอามุม5มุม นะ ที่มันมีอิทธิพลกับจุดเจ้าชะตาเนี่ย มุมแรกก็คือแรงสุดก็คือ0องศาทับกันเลย อันดับ2ก็คือมุม180อันดับ3คือมุม90อันดับ4คือมุม45อันดับ5คือมุม135องศา คือเขาเอาแค่5มุมจุดเจ้าตาเท่านั้นที่มันมีอิทธิพล กับตัวเรา จุดเจ้าตา5ตัวเนี่ยตัวแรกกลมๆสีแดงก็หมายถึงอาทิตย์ อาทิตย์ก็หมายถึงตัวเราร่างกายเราคุณพ่อเรา สามีเราผู้ชายในบ้าน จุดเจ้าตาตัวที่2จันทร์หมายถึงอะไร อารมณ์เราคุณแม่เรา ผู้หญิงในบ้าน จุดเจ้าตาตัวที่3คือตัว M Meridian Meridian หมายถึงอะไรสามัญสำนึกผู้ชายในบ้าน แล้วก็ ตัวกูของกูสัญชาตญาณนะย้ำ เพราะว่ามันเยอะนิดนึง แล้วก็ ตัวเนี้ย node ตัวที่4 node แปลว่าอะไร แปลว่าคนที่เราสนิทคุ้นเคยเช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้า เจ้านายเรา นะ คนที่มาจีบเราใช้ตัว node ได้ buddy เพื่อนกินเพื่อนตายเจอบ่อยๆตัว A Ascendant หมายถึงอะไร หมายถึงจุดอิทธิพลสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก นะ คนที่เรารักสามีภรรยาลูกหลานอย่างเงี้ยก็ได้ คือจุดเจ้าตา5ตัวเนี้ย คือถ้าดาวเนี่ยเช่น คนก็บอกว่า สมมติดาวอังคาร อยู่ใน ราศี มกร ช่วงนี้ดาวอังคารเดินถอยหลังแล้วมี ดาวเสาร์เดินถอยหลังอีก โอ้โห เรื่องงานคุณจะแย่ แล้วก็ความรักเราก็จะแย่ด้วย อันนี้ถ้าเกิดถ้ามันตั้งมาแล้วมันไม่มาเจอจุดเจ้าชะตาเรา5ตัวเนี่ย นะ ในมุม5มุมที่ผมอธิบายไปอ่ะมันแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันแปลว่าเรื่องของใครก็ได้บนโลกใบนี้ นะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปแบบ ตกอกตกใจ ต้องไปแก้กงแก้กรรมหรืออะไรที่คุณฟังมาเนี่ย เพราะว่ามันแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณคุณสบายใจได้ นะ แต่ถ้าดาวที่ มุมที่มันอยู่วงนอกดาวจรทั้งหลายเนี่ย แล้วมาทำมุมกับจุดเจ้าตาเรา5ตัวตัวใดตัวหนึ่งอันนั้นแหละก็คือเรื่องของเรานะ คราวนี้เนี่ยผมจะอธิบายนิดนึงก็คือว่า ดาวที่มีการเดินหน้าถอยหลัง นะผมจะอธิบายตรงนี้ คืออันเนี้ย ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ทำแบบดาราศาสตร์ปกติ นะ คือสีเหลืองตรงกลางเนี่ยคือพระอาทิตย์ สีเทาเข้มตรงนี้คือดาวพุธ สีชมพูก็คือดาวศุกร์สีฟ้าโลก สีแดงดาวอังคารสีส้มดาวพฤหัส คือวงโคจรเนี่ยของดวงดาวแต่ละอันเนี่ยมันจะสั้นยาวไม่เท่ากัน เพราะว่ามันหมุนรอบดวงอาทิตย์นะ ดาวพุธมันสั้นสุดเพราะมันอยู่ใกล้นะ ทีนี้เนี่ย สมมติเราอยู่บนโลกนี้ใช่ไหมเรามองมาเนี่ยเราจะเห็นดาวพุธมันเดินหน้า ก็คือมันเดินหน้าปกติได้เพราะว่าวงโคจรมันสั้นมันก็วนของเขาอะรอบดวงอาทิตย์ คราวนี้ดาวศุกร์เดินถอยหลังก็ตะกี้มันวนนอกรอบไปแล้วนี่มันก็วนกลับมาตะกี้มันเดินหน้าอย่างเงี้ยเปรียบเทียบนะ ตอนนี้ดาวศุกร์เดินถอยหลังสมมติว่าวันนี้คุณเห็นดาวศุกร์เดินถอยหลังอุ้ยดาวอังคารเดินถอยหลังอีก ก็มันวนไปก่อนหน้านี้แล้วมันวนมาไงคราวนี้โลกเราเดินก่อนใช่ไหม มันก็เลยเห็นดาวอังคารเดินถอยหลัง เราก็จะแบบ อาจจะกังวลว่าโอ้โหความรักฉันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง การงานต้องโดนไล่ออกอย่างเงี้ย คือฟังคนอื่นเขาพูดมาอย่างเงี้ย ซึ่งคุณอาจจะตกใจ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมัน เป็นปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ธรรมดาที่มัน มีเดินเร็วเดินช้าเท่านั้น คือถ้ามันไม่มาตั้งแล้วมันไม่มาทำมุมกับ จุดเจ้าชะตาเราอ่ะ5ตัวเนี่ย ที่ผมอธิบายไปตะกี้ นะ อย่างเงี้ยดาวอังคารถ้ามันเดินถอยหลังก็เหอะ มันตั้งมาไม่มาเจอจุดเจ้าชะตาของคุณเนี่ย มันแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปวิตกกังวล คือสบายใจได้ นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าผมเจอคนถามบ่อย ดูคลิปผมเนี่ยดูราศีหรือดูลัคนาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่า ดูคลิปผมเนี่ยคุณก็ดู ราศีก็คือคุณเกิดช่วง ราศีไหนคุณก็ดูราศีนั้นผมจะวงเล็บข้างหลังว่า ประมาณว่าเกิดวันนี้ถึงวันนี้เพราะว่าอาทิตย์ในวงโคจรแต่ละคนในปีแต่ละปีมันก็จะโคจรไม่เท่ากัน นะคุณก็ดูวงเล็บที่ผมอธิบายไป เวลาที่ผมพิมพ์ ในคลิปอะนะ อันเนี้ย แล้วคราวนี้เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยผมเจอบ่อยคนที่มาดูดวงกับผมเนี่ย เปรียบเทียบว่าอ่ะ100 คนเนี่ยจะมี80 คนที่จะถามว่า ลัคนาหนูอยู่ไหน สมมุติว่า เขาเป็นคนราศีเนี่ย ราศี มกรนะ แต่เขาก็จะได้รับการที่ ไปดูมาว่าเนี่ย ราศีหนูเนี่ยอยู่ในราศี ไอตัวลัคนาเนี่ย มันอยู่ในราศีพฤษภ ใช่ไหมคะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ถามผม ผมก็จะบอกว่าคุณ ไอราศี พฤษภคุณเนี่ยมันไม่มีจุดเจ้าตาเลย มันแปลว่าไอ้ที่เขาได้รับรู้ข้อมูลมามันไม่ใช่ คือแล้ว ผมจะเจอบ่อยอ่ะ คือไอตัวลัคนาเนี่ย รอเรือแม่อากาศคอควายนอหนูสระอาเนี่ยนะ ไอ ที่มาที่ไปมีใครรู้มั่งมันแปลว่าอะไร ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครรู้ เท่าไหร่ คือลัคนาเนี่ยรากศัพท์มันมาจากภาษาอินเดีย อินเดียมันเรียกทับศัพท์ว่าลัคนา นะ แล้วก็ ลัคนาจริงๆมันก็คือ มันก็ไม่มีอะไรก็เป็นปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ก็คือ วงโคจรของโลกกับพระอาทิตย์ตัดกัน มันแปลว่าบอกตำแหน่งเราบนโลกใบนี้แต่ว่า ไอ คนที่เขาบอกคุณเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มาอธิบายเขาให้คุณหาลัคนาหาอยู่นั่นแหละแต่ในดวงยูเรเนียนที่อันเฟรดวิเตอร์คนเยอรมันเนี่ยเขาจะมีจุดเจ้าตา5ตัว อย่างบางคน ที่มาดูดวงของผมเนี่ย เขามีจุดเจ้าตาอยู่ในราศีไหนเขาก็สามารถดูคลิปของผมในราศีนั้นๆได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาเนี่ย เมื่อมันอยู่ในราศีไหนราศีนั้นจะมีอิทธิพลกับบุคคลคนนั้น นะ แล้วก็ จุดเจ้าตาแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีบทบาทแตกต่างกันนะ คราวนี้เนี่ย ไหนๆผมพูดแล้วผมจะให้ความรู้นิดนึงก็คือว่า ไอ้ลัคนาที่ลูกค้าผมเนี่ย 80% เนี่ยที่เขาจะรับข้อมูลมาแล้วมันไม่ใช่เนี่ย มันไม่มีเพราะอะไร เพราะว่า วิชาที่ เขาบอกให้เราไปหาไอ้ ลัคนาเนี่ย ที่เขาฟังมาเนี่ยลูกค้าฟังมาเนี่ย คือ ต้นกำเนิดเนี่ย มันมาจาก คือเขาไปเอาวิชาเนี่ยมาจากประเทศพม่า คือพม่าเนี่ยก็คือเขาตั้งวิชาที่เมืองพักโค ภาษาอังกฤษมันก็กด BAGO พักโคคือเมืองหลวงเก่าพม่า คือเมืองหงสาวดี ทีนี้ไอ้วิชาเนี้ยมันก็เข้ามา ก็ประมาณไทยกับพม่ารบกันอ่ะสมัยกรุงศรีอยุธยา นะคราวนี้เนี่ย คือ ทำไม มันถึง การหามันถึงผิด เพราะอะไรเพราะว่า ไทยกับพม่าเนี่ยมันห่างกันเนี่ย7 องศา เส้นลองติจูดเส้นลองติจูดคือเส้นตั้ง เส้นแนวนอนคือเส้น ละติจูด คราวนี้เนี่ยในเวลาของโลกเนี่ย เขาเอาเมืองกรีนิชที่ประเทศอังกฤษเป็น center ไทยเนี่ยเร็วกว่าอังกฤษ7 ชั่วโมง พม่าเนี่ยก็เร็วกว่าอังกฤษเนี่ย6 ชั่วโมงครึ่ง อย่างญี่ปุ่นก็คือเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมงนะ คราวนี้เนี่ย ไอ้ที่เขาหามาแล้วมันไม่ใช่เพราะอะไร สมมุติว่า เช่นเขาหามาแล้ว บอกว่า ลัคนาคุณอยู่ในราศีสิงห์ แต่หนูไม่ใช่ลักษณะบุคลิกแบบราศีสิงห์เลย เขาก็จะบอกว่า งั้นคุณแอบดูราศีข้างเคียงก่อนหลังก็คือราศีกรกฎ หรือราศีกันย์ ถ้าราศีกันย์คุณเป็นคนละเอียดนี้ใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะ อันนี้คุณก็เอาไอ้ราศีกันย์เป็นลัคนาคุณ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า เช่นสมมติหามาเนี่ย ไอ้ตำราที่มาจากพม่าเนี่ย คือ ราศีสิงห์เนี่ยไอ้ลัคนาเนี่ยสมมติเขาหาได้29 องศานะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ลัคนาของคุณอ่ะ มันมาอยู่ที่1 องศา ราศีกันย์อย่างเงี้ย มันถึงไม่ใช่ไง พอดูแล้วเราไม่ใช่เป็นคนที่อยากจะโดดเด่นเหมือนราศีสิงห์อย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนละเอียดรอบคอบเหมือนราศีกันย์อย่างเงี้ย หรือไม่งั้นคือเช่นเขาบอกราศีสิงห์แต่เขาหามาได้1 องศาราศีสิงห์แต่จริงๆของคุณเนี่ย มันอยู่ในราศีลัคนาของคุณมันอยู่ในราศีกรกฎ ก็คือ29 องศาราศีกรกฎ30 ลิบดาอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบปกป้องเหมือนแม่ดูแลลูกอย่างเงี้ย ก็คือใช่ใช่หนูเป็นอย่างนั้นหนูแบบห่วงใยคน หนูไม่ใช่แบบราศีสิงห์ที่โดดเด่น อย่างเงี้ย คือ แล้วไอ้ที่บอกว่าให้ดูราศีข้างเคียงเนี่ย จริงๆแล้วมันคือการปรับเวลาเกิดของคุณเลยนะ คือสมมติว่าคุณเกิด11 โมงเช้าเนี่ย การที่ปรับเวลามาอยู่อีกราศีหนึ่งเนี่ยคือปรับกันเป็นชั่วโมงเลยนะแบบอาจจะชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงเนี้ย ไอ้วงโคจรมันถึงจะเปลี่ยน แล้วผมถามคุณว่าเวลาเกิดของคนเราบนโลกใบนี้ มันปรับเวลาเกิดกันได้เหรอ คุณเกิด 11 โมงเช้าเนี่ย ใช่ไหมอ่ะมันผ่านมา20 30 40 ปีเนี่ย โลกมันอาจจะมีการ error สัก มันก็ไม่เยอะอย่างมากก็1 วินาทีแต่มันก็ไม่เยอะอ่ะ อันนี้คือมันไม่ใช่ไง ก็คือ อย่างสมัยที่ผมเรียนมหาลัยศิลปากรปริญญาตรีปริญญาโท เนี่ยที่วังท่าพระใกล้สนามหลวงเนี่ย หมอดู ท่าช้างท่าพระจันทร์เนี่ยที่ใกล้กับ แถวนั้นที่มหาลัยผมเนี่ยผมก็ไปดู ก็คือ 95% ถึง 99% เนี่ยเขาดูไอ้แบบอย่างเงี้ย ที่ผมอธิบายคุณเนี่ย ซึ่งผมก็งงแล้วก็ เขาจะบอกว่าให้เรามาทำบุญ ดวงแตกมั่ง กรรมเก่ามั่ง คือผมก็ดูแล้วผมก็ไม่ได้กลับไปดูอีกเพราะว่ามันไม่ตรงเท่าไหร่ คือถ้าเกิดคุณเคยดูแบบนี้มาเนี่ยคุณก็ลองสังเกตว่า สิ่งที่เขาพูดมามันตรงมากน้อยขนาดไหนแล้วคุณอยากกลับไปดูเขาไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้วิชาต้นกำเนิดเนี่ยมันเอามาจากพม่าไงคือมันไม่ใช่ คือไม่ใช่ว่าพม่าเขาไม่ดีไม่ใช่ว่านั่นนะแต่ว่าที่มันคลาดเคลื่อนเพราะมันห่างกันน่ะ7 องศาไง เส้นไอ้ลองติจูดเนี่ยพอเวลาคุณไปดูเขาจะมักจะบอกว่ากรรมเก่า แบบ บุญไม่เท่ากันมั่งศีลไม่เท่ากัน แล้วก็ให้แก้กรรมมั่ง สะเดาะเคราะห์ดวงแตกมั่งอะไรประมาณเนี้ยคือดูแล้วจิตใจหดเหี่ยวอ่ะซึ่งทำบุญใครมันก็ทำบุญอยู่แล้ว นะอันนี้ผมก็เลยมาอธิบายว่าที่มาอธิบายเพราะว่าคนมักจะมาถามผมว่าดูราศีหรือดูลัคนาผมก็เลยจะบอกว่า คุณยังไม่รู้ว่าอะไรของคุณอยู่ยังไงคุณก็ดูราศีตัวคุณก็คืออาทิตย์เนี่ยเพราะอาทิตย์มันคือร่างกายเรา นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนถามผมบ่อยว่า คลิปผม ไม่มาลงไพ่แล้วหรอผมก็บอกว่า ก็ลงแต่ว่าคราวนี้ถ้าลงไพ่ คือไอ้ไพ่ที่ผมลงที่คุณเคยดูก่อนหน้านี้นะ มันก็คือผมก็เอาไพ่เนี่ยมาวางตามดวงดาวยูเรเนียนที่มันวางอยู่แหละ คือผมไม่ได้มาสับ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 สูตรแล้วก็หยิบทีละใบไม่ คือผมก็ดูว่าดาวตรงนี้มันโคจรตรงไหนแล้วมันทำมุมกับราศีของคุณ ผมก็เลยเอามาวางว่าเหตุการณ์ที่เกิดก่อนเกิดหลัง มันก็คือเหมือนเอาตรงนี้มาพูดนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดผมทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็ได้แต่ว่ามันจะต้องมีการตัดต่อแล้วก็เรื่องเยอะนิดนึง คลิปมันก็เลยออกนานผมก็เลยเอาเป็นดวงยูเรเนียนอย่างเดียวก่อนช่วงนี้นะ คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมเจอบ่อยว่า เวลาคุณมาดูดวงอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า ทำไมดูกับ นายกนายขนายงอสามคนทำไมพูดไม่เหมือนกัน ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไพ่อ่ะ คือความแม่นเนี่ยถามว่ามันแม่นไหม มันไม่มีจุดเจ้าตามันก็เลยไม่บอกความเป็นตัวของตำแหน่งคุณได้ แล้วก็ ไพ่78ใบในไพ่ทาโร่หรือไพ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณลองคิดตามหลักวิทยาศาสตร์นะก็คือว่า ถ้าให้คุณเลือกเนี่ย ครั้งหนึ่งอ่ะเลือก3ใบใช่ไหม คุณเลือก10ครั้งเนี่ยแล้วคุณมาวางใหม่อ่ะ มันไม่สามารถที่จะเปิดมาได้เหมือนกันถูกไหมเช่นสมมุติว่า คุณถามว่า ความรักหนูจะเป็นยังไงสมมุติว่า คุณไม่ได้เปิดเองหรือว่าเขาเปิดให้ นะไพ่ใบแรกโอ้เนี่ยคุณได้ไพ่2ถ้วยความรักคุณจะดีนะ โอ้ดีเหรอคะแล้วช่วงนี้เขารู้สึกไงกับหนูเดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดต่อไปโอ้คุณได้ไพ่ The Lovers เขารักคุณ แล้วคุณถามว่า แล้วทำไมช่วงนี้เขาไม่ค่อยติดต่อมาเขาเปิดมาอุ้ยคุณได้ไพ่ Devil แสดงว่าเขามีคนอื่น เขามีคนอื่นเหรอคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยใช่เนี่ยตอนนี้คือติดต่อยากเพราะว่าเขาอยู่ไกลอย่างเงี้ยอ้าวสรุปแล้วเขารักหนูไม่รักหนูอย่างเงี้ย ก็คือ มันเปิด10ครั้งมันไม่เหมือนกันน่ะความแม่นมันก็จะเปรียบเหมือนแบบ เหมือนคุณไปเสี่ยงเซียมซีตามศาลเจ้าตามวัดอ่ะ คุณใช้หลักวิทยาศาสตร์ดูว่าเสี่ยง10ครั้งเนี่ย ไอ้ไม้เซียมซีที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม คือความแม่นมันก็ประมาณนี้คือดูแบบ เป็นแบบ วาไรตี้ ขำๆอย่างเงี้ยก็ได้ สำหรับผมนะทีนี้แล้วก็ คนที่มาดูผมเนี่ยเขาก็ feedback สะท้อนตรงนี้กลับมาเยอะผมถึงมาเล่า ประสบการณ์ให้กับ พวก ชาวราศีต่างๆที่ดูคลิปผมฟังก็คืออันนี้คือเป็นความรู้ นะครับ นะแล้วเกิดใครฟังแล้วก็อาจจะ ได้ความรู้ติดตัวไปคุณก็สามารถที่จะจับผิดผมได้คือข้อมูลที่คุณรับรู้มาคุณก็เอาตรงนี้เอาไปใช้ นะครับ